คริสตัล พาเลซอันดับ 12 จะเปิดบ้านเจอวูฟนะครับพาเลซ49 แต้มเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาเพิ่งจะชนะแมนซิตี้ 1-0 ใน FA ครับนัดชิงที่เวมบลีย์นะครับคว้าแชมป์เมเจอร์รายการแรกในประวัติศาสตร์สโมสรทีนี้พี่เจษเดาว่าโอลิเวอร์กลาสเนอร์น่าจะมีการพักตัวผู้เล่นเหมือนกันนะครับผู้เล่นสำรองในเกมนั้นอย่างเนธาเนียลคลายเบนชีเวลด้านกลางอย่างเจฟเฟอร์สันเลอมาข้างหน้าเอ็ดเวิร์ดเอ็นเคเทียเนี่ยน่าจะได้เล่นบ้างนะครับแล้วอาจจะมีตัวหลักลงสอดแทรกบ้างในขณะที่วูฟเนี่ย41 แต้มเกมล่าสุดไปแพ้คาบ้านให้กับไบรตันมา 0-2 นะครับตัวหลักก็พวกเจ้าโกเมสคุมตรงกลางแนวรุกกอนซาโลกูเอเดสมาตูสคุนยาสแตนลาเซนนะครับนัดแรกเสมอ 2-2 ที่บ้านวูฟครับก่อนเกมพาเลตยังเป็นต่อเล็กน้อยแต่อย่าลืมว่าพาเลตฉลองแชมป์มานะครับแล้วพักแค่ 2 วันด้วยนะครับพี่เจตมองว่าแม่จุดนี้วูฟได้เปรียบนะครับแล้วก็คือพอได้แชมป์ FA ครับแล้วมันก็ปลดล็อกแล้วครับสำหรับพาเลตแล้วก็ในลีกก็ไม่ได้ถึงกับเน้นอะไรมากเกมแบบนี้น่าวัดใจวูฟครับกระแสไหลวูฟซื้อ 2 มุมจะบุกมาไม่แพ้เป็นอย่างน้อยครับ